ญหานะเพราะว่ามันจะไม่ปลอดภัยกับรัฐบาลไง
อาจจะเกิดอุบัติเหตุการเมืองได้เลยที่เขาประเมินนะคะ
ฝ่ายค้านเก่งเกิน เออนี่ไง แต่เขาลบโพสต์ไปแล้วเพิ่งเห็นเมื่อกี้เนี่ย อ้าว ถึงไหนแล้ว อืม เอ๊ะ เฮ้ยมีอะไรต่างชาติทุบอะไร Army Military Force แต่เป็นเหยียดยามชาวบ้าน บนขบวนรถไฟเมื่อตีหนึ่งที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวต่างชาติรายหนึ่งเดินมาหาเดินทางมาพร้อมกับภรรยาชาวไทยแล้วเกิดมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงบนขบวนรถให้ต้องระวังให้ให้ เดี๋ยว TikTok มีปัญหา โดยฝ่ายชายได้ก่อเหตุทุบกระจกหน้ารถไฟจนแตกและพยายามเดินขอเหล้าแอลกอฮอล์จากผู้อื่นแต่ไม่มีใครให้ และเริ่มก้าวร้าวด้วยการชูนิ้วกลางให้เมีย ก่อนจะลามไปด่าทอผู้โดยสารคนอื่นพร้อมชูนิ้วกลาง ใส่คนทั้งโบกี้ และนักท่องเที่ยวรายนี้ยังโวยวายดูหมิ่นประเทศไทยและคนไทยว่ายอดแย่เปรียบเทียบว่าอยู่เขมรยังดีกว่ามาไทยมาก แม้ผู้โดยสารส่วนใหญ่จะพยายามสงบ เพื่อไม่ให้เกิดการปะทะเนื่องจากเป็นยามวิกาลเพราะตีหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ต้องการพักผ่อน แต่ชายคนนี้กลับไม่หยุดโวยวายอยู่นานประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีกระทั่งตำรวจเจ้าหน้าที่รถไฟเข้ามาตรวจสอบ และพยายามเจรจาด้วยท่าทีที่สุภาพ ทว่าชายต่างชาติคนนี้
โอ้ก็ยัง
กลับทำตัวราวกับ อะไรเรียกว่ากลางอ่ะแล้วยังไงนะ
อ่าแล้วก็ด่าทอเจ้าหน้าที่ไม่ยอมลงมาจากรถนะคะ พยายามจะต่อสู้อีก ก่อเหตุชกคนขับรถไฟและผู้โดยสารที่อยู่ใกล้ๆจนทำให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ทนไม่ไหวแล้วก็ลุกขึ้นมาตอบโต้ผู้ชายคนนี้เพื่อจะสั่งสอนตามที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี้
อืม อืม
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตัดสินใจไล่เลยค่ะ ไล่ทั้งสามีไล่ทั้งภรรยาให้ลงสถานีถัดไป
อืม
แต่เหตุการณ์ก็ยังไม่จบ คือยังวุ่นวายอยู่เลยเพราะว่าผู้ชายคนนี้ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่แตะตัวเขา
อืม
แล้วก็ยังไลฟ์ด่าคนไทยต่อเนื่อง
อืม
ทีนี้ภรรยาคนไทยเนี่ยตามรายงานเขาบอกว่าไม่ยอมห้าม แล้วยังไปร่วมด่าผู้โดยสารคนอื่นที่อยู่บนรถด้วยถ้อยคำหยาบคาย
อืม
พอถึงเวลาคือสถานีถัดไปที่ต้องลง ผู้ชายเนี่ยยังตะโกนเขาบอกแผดเสียง แล้วก็เดินกลับมาทุบกระจกหน้าต่างซ้ำอีกรอบ
อืม
โชคดีที่กระจกไม่แตก ก็เลยทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าโอ้นี่กฎหมายบ้านเราอ่อนเกินไปหรือเปล่า
อืม
เลยทำให้นักท่องเที่ยวบางกลุ่มขาดความยำเกรงและกล้าแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวแบบนี้
อืมอ่ะนี่ ท่านผู้ชมอ่ะ มาดูความเคลื่อนไหวล่าสุดเช้านี้ดีกว่า อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อ่าโพสต์เมื่อเช้ามีมหาสิงห์เตือนตัวเอง คืออะไร <laughs> ภาพขึ้นมาสิ นี่ เห็นไหม
อ๋อ ออกสัมภาษณ์เหรอคะ
ก็เมื่อเช้ารายการเรื่องเล่าเช้านี้นี่แหละ
ค่ะ
เอามาหาเสียงมาเจอตัวเองเช้านี้ครับมีมุก
ก็เลยถ่ายรูปคู่ได้เลย
<laughs> นี่ อยากให้ไปฟังสื่อคุณอภิสิทธิ์ คือยุทธศาสตร์ในขณะนี้ประชาธิปัตย์ไม่ธรรมดานะ คือนี่แหละความแหลมคม
ค่ะ
จริงๆอาคุณอภิสิทธิ์ใช้กลยุทธ์ในโค้งนี้โค้งสุดท้ายยังไม่รู้
ค่ะ
ลักษณะก็คือประชาธิปัตย์ จะเป็นหลักประกันรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นว่าเป็นรัฐบาลสุจริต ไม่มีทุนเทา
ค่ะ
และไม่สร้างความแตกแยก ประชาธิปัตย์เหมือนจะเป็นหลักประกัน ลักษณะเหมือนซื้อประกันเลย
ค่ะ
นี่คือรับแหละว่าโอกาสจะขึ้นเป็นที่หนึ่งหรือจะโดนด่าไหมวะ เอาเถอะ พักเอาไปฟังคุณอภิสิทธิ์ที่ยืนคู่กับคุณกรณ์น่ะ
ที่หัวหน้าพูดบนเวทีเมื่อสักครู่นี้ค่ะว่าโอกาสความเป็นไปได้ที่จะร่วมมือกับพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนมีความเป็นไปได้
ยังไม่เคยตอนนี้ตัดไปพรรคเดียวนะครับ ไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วนะครับแต่ว่าพรรคอื่นเนี่ยก็พูดเงื่อนไขชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับว่าถ้ามีประเด็นเรื่องทุนเทาทุจริต ถูกครอบงำโดยครอบครัวหรือว่าไปสร้างความแตกแยกเอาเรื่องละเอียดอ่อนมาทำให้การเมืองเดินไม่ได้เนี่ยก็ก็ก็ไม่ร่วมนะครับดังนั้นถามว่าร่วมได้ไหมต้องไปถามพรรคเหล่านั้นว่าเขามีปัญหาเรื่องพวกนี้ไหม
ภูมิใจไทยถ้าหากเป็นรัฐบาลหรือเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นร่วมกับพรรคกล้าธรรมซึ่งก็หนีไม่พ้นเรื่องของทุนเทาเหมือนกัน
ถ้าเอาความสงสัยเนี่ยมันหลายพรรคนะครับ แต่ว่าเราต้องดูจากข้อเท็จจริงที่ปรากฏแล้วก่อน นะครับนั่นคือเกณฑ์ของเราถ้ามันมีข้อเท็จจริงที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคจริงๆเราก็ไม่ร่วม
การแก้รัฐธรรมนูญ
การแก้รัฐธรรมนูญตอนนี้ประชาชนจะเป็นคนตัดสินในเบื้องต้นนะครับในเรื่องของประชามติแต่ประชาธิปัตย์เนี่ยจะเดินหน้าแก้สองเรื่องแน่ๆนะครับโดยไม่ต้องคำนึงถึงว่าจะมีการไปทำฉบับใหม่หรือไม่หนึ่งก็คือเรื่องของการแก้ที่มาของสว นะครับเพราะระบบการได้มาซึ่งสวขณะนี้เนี่ยมัน ไม่สามารถตอบคำถามได้เลยว่ามันคือหลักอะไรกับสองก็คือการทำงานขององค์กรอิสระ นะครับที่ยังคงเป็นองค์กรที่มีความสำคัญมากแต่ว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถูกตั้งคำถามเรื่องความอิสระความโปร่งใส
ดูแนวโน้มถ้าหากทำงานร่วมกับพรรคประชาชนทำได้ไหมคะ
ก็อย่างที่บอกไปนะครับมีเงื่อนไขที่พูดไปแล้ว
โอเคขอบคุณครับ อ่านี่ขยายความให้ไหม ทำงานร่วมกับพรรคประชาชนได้ไหมอ๋ออย่างที่บอกครับ เงื่อนไขผมพูดไปแล้ว ไม่สร้างความแตกแยก
ค่ะ
อ่ะนี่ คือคุณอภิสิทธิ์เป็นคนตั้งประเด็นเรื่องประเด็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองไง
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าถ้ามีหลักประกันว่าไม่สร้างความแตกแยกร่วมได้
ค่ะ
ข้อต่อมาขยายความให้ เอาประเด็นพรรคการเมืองที่มีครอบครัวมาครอบงำ ไม่ต้องขยายมั้ง เพื่อไทย
ค่ะ
ร่วมได้ ถ้ามีหลักประกันว่าจะไม่มีคนในครอบครัวเข้ามาครอบงำร่วมได้
ค่ะ
เพื่อไทยถูกไหม
ค่ะเพื่อไทย
ใช่ไหม
ถ้าถ้าตีความก็คือได้
อาภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่จริงๆย้อนไปฟังเสียงวันที่เบญจสิริได้เลยนะ
ค่ะ
ที่ปราศัยใหญ่ บอกว่ายังไง อ่าถึงเวลาเนี่ยถ้าเกิดมีมือ จากครอบครัวมานี่งับเลย งับทันที เอ๊ะปกติงับเหรอ งับอ่ะ มีไหม อ่าวันอภิสิทธิ์อ่ะ จริงๆวันนั้นตัดมาไม่ครบผมไปดูย้อนหลังผมเป็นคนชอบการปราศัยมาก อภิสิทธิ์ถึงขนาดบอกแบบหน้าดำคล้ำเครียดเลยนะ ถ้าพรรคไหนบอกไม่เอาประชาธิปัตย์นะ
ค่ะ
นี่บนเวทีปราศัยที่เป็นเจตริ ถ้าพรรคไหนบอกมาเลยว่าไม่เอาประชาธิปัตย์ เป็นฝ่ายค้าน
อืม
แปลว่ามีความมั่นใจว่าประชาธิปัตย์คือรัฐบาล
ค่ะ
แล้วจะเป็นพรรคที่จะกำหนดเกม
อ่า
แหลมคมนะ
ค่ะค่ะ
<coughs> ปัญหาตอนนี้ข้อเดียวของประชาธิปัตย์คือให้ได้จำนวนพอสมควรก่อน
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะใช่
อ่าเพราะตอนนี้ถ้าฟังจากนิดาโพลเชื่อว่าจะได้จากใต้
สี่สิบอ่ะอาจารย์ประเมินสี่สิบที่นั่งไหม
อาจแต่ว่า คือถ้าไม่ได้กรุงเทพเลยมันมีปัญหา
ใช่ค่ะ
เพราะคุณอภิสิทธิ์ก็มีความเชื่อมั่นว่าได้กรุงเทพ
แต่อาจารย์สุวิชาบอกยากมากที่จะมาเจาะกรุงเทพ
ไม่แน่ไหม ขณะที่อภิสิทธิ์เช้านี้เนี่ยอยู่ตลาดราชวัตร
ใช่ไปตลาดราชวัตรนะคะไปช่วยผู้สมัครหาเสียง
นี่ใช่ไหม นี่เมื่อสักครู่ร้านเดียวกับอนุทินทำไมไม่เข้าไป ตะกี้เดินผ่านมันน่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวคะ
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ไปดูแต่ต้นสิ หรือร้านยังไม่เปิด แวบแวบแวบหรือว่าสี่แยก
สี่ย่านพี่นุ้ย
อ๋อคนละแยก
อันนั้นร้านลูกชิ้นต้องเดินอีกแยกนึงค่ะ
อ๋อเลยไปอีกแยกเลยเอายังไงนะ
อันนี้ไปราชวัตรนะคะไปช่วย คุณพงพลเตมีนะคะก็พ่อค้าแม่ค้าก็ตอบรับกันอย่างอบอุ่นเลยแล้วก็แนะนำผู้สมัครนะบอกว่าคุณเกมเป็นคนหนุ่มมีความรู้ความสามารถ
อืม อืม
หล่อทำให้ชาวบ้านถึงกับแซวกลับเลยบอกว่าคนนี้หล่อกว่าชี้ไปที่คุณอภิสิทธิ์นะคะ
อืมนี่ อ่ะนี่เป็นบรรยากาศของอภิสิทธิ์เช้าวันนี้ ตกลงจะไม่หามาใช่ไหม
เดี๋ยว
คือมันอยู่ในมือมันหาไม่เจอตอนนี้มันเยอะ
ไปคลองเตยต่อนะคะ
นี่ไง เออ นี่เห็นไหม อภิสิทธิ์เมื่อวานนี้เนี่ย นอกจากจะให้สัมภาษณ์แล้ว
ค่ะ
ยังไปพบปะกับนักธุรกิจนักลงทุนณบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง ที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง แบงก์กรุงเทพเนี่ย เรียกความเชื่อมั่น แล้วก็ย้ำคอนเซ็ปต์เนี่ย เรื่องประชาธิปัตย์คือประเทศปลอดภัย
ค่ะ
ด้วยข้อที่หนึ่งอะไรนะไม่มีทุนเทา
ไม่มีทุนเทาไม่สร้าง
เขาจะไม่รับเอาใครที่เป็นทุนเทาสองไม่มีความแตกแยก
ค่ะ
สาม ไม่มีอะไรนะ ครอบครัวอะไรเนี่ย
ครอบครัวครอบงำ
เอออ่ะคุณอภิสิทธิ์กับคุณกรณ์ ไปแสดงวิสัยทัศน์ฉายภาพอนาคตเศรษฐกิจไทยผ่านนโยบายเน้นความโปร่งใสตรวจสอบได้กับสู่ธุรกิจนักลงทุน โดยลักษณะเป็นการประกาศว่า ประสบการณ์ทีมเศรษฐกิจของพรรคประชาธิปัตย์เคยพาประเทศฝ่าวิกฤตมาแล้วหลายครั้ง เน้นการค่อยๆปรับปรุงและพัฒนาโครงสร้างเดิมให้ดีขึ้น ยอมรับว่านโยบายคนละครึ่งในปัจจุบันเป็นการต่อยอดที่ทันสมัยและตอบโจทย์กำลังซื้อได้ดี แต่ คุณอภิสิทธิ์ก็ไม่วายที่จะพูดถึง ต้นแบบจริงๆเนี่ยมาจากเช็คช่วยชาติ เช็คช่วยชาติ สองพัน ของอภิสิทธิ์กับกอง
ค่ะ
สมัยเป็นรัฐบาล
ค่ะ
บอกนั่นแหละ ไอ้คนละครึ่งที่ต่อยอดทันสมัยตอบโจทย์กำลังซื้อได้ดีเนี่ยจากต้นแบบเช็คช่วยชาติในอดีต ของประชาธิปัตย์ ขณะที่รายได้เกษตรกรจะยืนหยัดได้ด้วยนโยบายประกันรายได้ที่แม่นยำและสุจริต แล้วก็พูดฝากข้อความสำคัญมีเสียงไหม ประชาธิปัตย์คือพรรคที่เลือกแล้วประเทศปลอดภัยเห็นไหม
ค่ะ
ยังไง ขอโอกาสให้พรรคได้รับการสนับสนุนเข้าไปมีพลังในการปราบทุจริตหยุดทุนเทายุติความแตกแยกในสังคม นี่ จากนั้น ลงพื้นที่ต่อไปที่ตลาดนัดเมืองไทยภัทรย่านสุทธิสาร คุยกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้ากับพนักงานออฟฟิศในละแวกนั้นอย่างคึกคัก หลายคนก็ปรบมือ ประชาธิปัตย์กลับมาแล้วแล้วก็ชื่นชมความหล่อเหลาของคุณอภิสิทธิ์
ถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูป อะไรครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ
อะไรนะหล่อ ถ้าเกิดอภิสิทธิ์ไม่หล่อแล้วใครจะหล่อ เพราะหล่อจริง
มากนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะให้ประชาชน มาสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ให้มากที่สุด คือแม้ว่าหลายคนอาจจะมองว่าเราไม่ใช่พรรคที่เป็นตัวเต็งหรือจะมาอันดับหนึ่งอันดับสองก็ตามเนี่ยแต่ทุกเสียงที่มอบให้กับประชาธิปัตย์เนี่ยเรายืนยันว่าจะมีคุณค่ามาก มีคุณค่าในการที่จะเติมกำลังให้กับพรรคที่สามารถที่จะไปพูดกับคนที่จะมาชวนเราไปร่วมรัฐบาลจะได้รัฐบาลที่เอาจริงเอาจังเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันเรื่องของทุนเทา เอาจริงเอาจังในการที่จะไม่สร้างประเด็นของความแตกแยกและก็รวมถึงการที่เราจะเอาแนวความคิดที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงประเทศเศรษฐกิจเนี่ยเข้าไปผลักดันได้ด้วยนะครับถ้าเติมกำลังให้เรามากๆเนี่ย ผมคิดว่าเราเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยไม่ว่าใครจะเป็นแกนนำ
อย่างเมื่อวาน ว่าค่ะ
ก็เป็นสิทธิ์นะครับ แต่ว่าในที่สุดเนี่ยก็ประชาชนก็ต้องตัดสินว่าต้องการเลือกอนาคตแบบไหนอย่างไร
ตอนนี้นักนักวิเคราะห์มองว่ากระแสนายกออ่างกำลังมาแรงเลยครับอาจารย์มองยังไงบ้าง
ครับอ่างมีหลายใบนะ แต่ว่าเลือกให้ถูกอ่างแล้วกัน
นี่ครับท่านผู้ชม อ่านี่ไง อ่าแล้วตกข้ามไปนนทบุรีไหมใช่ไหม
ค่ะใช่
นนทบุรี อ่าไปหาเสียง แคมเปญไทยหายจนด้วยคนทำเป็น อ่าไม่ครบให้เขียนมาไม่ครบ ไทยหายจนด้วยคนทำเป็นขาดไปประโยคนึง อะไรนะ อะไรนะทนหายใจ
ไทยหายใจ
นั่นเห็นไหม
หวนหวนค่ะหวน
ทนหายใจไทยหายจนคนทำเป็น
ค่ะ
นี่เติมให้เลย อ่าหลายท่านเขียนมาฟ้าซื้อพี่ไปแล้ว เราก็นำเสนอไปให้มันครบถ้วนกระบวนความเนี่ยเห็นไหม อ่าคุณอภิสิทธิ์ อะไรนะ ทนหายใจไทยหายจนคนทำเป็น
บน
ทนหายใจไทยหายจนคนทำเป็น นี่ เจ้าตัวปราศัยว่ากลับเข้าสู่เวทีการเมืองเมื่อตุลาที่ผ่านมาไม่คาดคิดเลยต้องมาทำหน้าที่หัวหน้าประชาธิปัตย์กลับมาไม่ทันไร อนุทินยุบสภา ไม่มีโอกาสตั้งตัวกันทีเดียว แต่ด้วยความเข้มแข็งของประชาธิปัตย์พอยุบสภาเปิดรณรงค์ ใครอยากร่วมอุดมการณ์กับเราให้มายอมรับ ให้มาสมัคร
ค่ะ
เป็นสสทุกคนเป็นสสได้นี่จำได้ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อภิสิทธิ์บอกเลยพื้นที่นี้ตรงๆเสียเปรียบ มันยืนฐานเสียงอยู่หลายปีแต่ ผู้สมัครเราเด่นเดียว ที่จะมาขอถือตัวประชาธิปัตย์ที่นนทบุรี ก่อนแจนไปแซวประชาชนกรี๊ดอยู่ด้านล่างว่าช่วยเปลี่ยนเสียงกรี๊ด เป็นคะแนนด้วยกรี๊ดขอเป็นคะแนนได้ไหมนี่ไง เอาลีลาการปราศัยในประชาธิปัตย์เขาเป็นเอกเลยนะ นี่ไง อ่าผมจะสรุป และ พูดพาดพิงไปถึงปราบสแกมเมอร์ออนไลน์ในช่วงที่ผ่านมาว่าโทษกันไปโทษกันมา ตัดเน็ตตัดไฟไม่ขอเอ่ยชื่อ มีพรรคแดงกับน้ำเงินโทษกันไปโทษกันมาถ้าพูดขนาดนี้เอ่ยชื่อมาเถอะ พรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย ตัดเน็ตตัดไฟ ไม่ขอเอ่ยชื่อแดงกับน้ำเงินโทษกันไปโทษกันมา เราเองไม่ได้ต้องรอรัฐมนตรีประเทศอื่นเข้ามาบัญชาการซึ่งก็หมายถึงจีนไง
ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้
รวมถึงกัมพูชาถ้าไปรบกัน ก็ไม่แน่ใจว่าจะลอยนวลแบบนี้ไหม หมายถึงสแกมเมอร์
ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์บอกรัฐบาลทำไมจะต้องช้าหรือลังเล ขณะผมกลับมาแค่สองเดือน ก่อนจาติกวณิชทำการบ้านอย่างดีเอาข้อมูลไปส่งกกตปปง นี่เห็นไหม ลักษณะก็คือที่มีการอายัดทรัพย์เนี่ยเคลมว่าเป็นผลงานของคุณกรณ์ไหม
ยึดทรัพย์ เพราะว่าเอาหลักฐานไปยื่นให้กับปปง
อืมนี่ อ่าเนี่ย ระหว่างที่ระหว่างยุบสภาและเลือกตั้ง ยังมีการยักย้ายถ่ายเทหุ้น เราเป็นประเทศที่อายัดทรัพย์เรื่องเหล่านี้ช้ามาก ไม่น่าแปลกใจทำไมเกิดภาพบุคคลเหล่านี้กับภาพนักการเมืองไทยที่มีอำนาจในประเทศ อ๋อหมายถึงภาพใช่ไหม ไม่มีคนประชาธิปัตย์เลยนะ กับเป็นคำไม่มี แล้วก็บอกว่าต่ออันนี้ฟาดไปอีก จำชั้นสิบสี่ได้ไหม ผมไปที่ไหนก็ซุบซิบนินทาทำไมกระบวนการยุติธรรมบ้านเมืองเราเป็นแบบนี้ ไม่เห็นมีใครทำอะไร ไม่ว่าจะรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน อ๋อตอนนั้นก็จะมี รัฐบาลแพทองธารเพื่อไทย
ค่ะ
ฝ่ายค้านคือพรรคประชาชน
ค่ะ
แต่ฝ่าย เรามีชาญชัยอิสระเสรีรักษ์ไปยื่นเรื่องให้ตรวจสอบนี่เป็นผลงานประชาธิปัตย์คุณชาญชัย